สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube และทุกช่องทางกันอีกเช่นเคยนะครับ เราพบกันทุกวันเนาะทีมงานมุมบอลเต็งนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับทีมงานมุมบอลเต็งกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับ ช่องทาง วี ไอ พี นะ คู่ วี ไอ พี สเต็ปอะไรเข้าไปเอาใน แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า ได้เลยนะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้านะก็วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ ประจำคืนวันวันศุกร์นะครับ ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลดีๆมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน แปด คู่เช่นเคยนะฮะคืนวันศุกร์แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดแล้วนะครับ ยังไงก็ก่อนที่เราจะไป วิเคราะห์กันเนี่ย เราจะมาสรุปผลฟุตบอลคู่เมื่อคืนกันนะครับก็คู่แรกนะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นแมนซิตี้นะ ต่ออาร์เบไลป์ซิกอยู่ครึ่งควบลูกนะครับ สกอร์สูงไปที่ สาม ลูกนะ แอดก็หยอดไปที่ไลป์ซิกนะครับ แล้วก็สกอร์สูงเนาะก็ ไลป์ซิกก็ทำเงินนะครับ เสมอแมนซิตี้ได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะ แต่สกอร์เนี่ยยิงกันไม่ถึงนะครับ คู่ที่สองในอินเตอร์เจอปอร์โต้นะอินเตอร์ก็ต่อมาที่ ครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็สกอร์สูงไปถึง สาม ลูกนะ แอดหยอดไปที่อินเตอร์นะครับ แล้วก็สกอร์ต่ำนะ บินนี้นี่คือกินเต็มนะครับ อินเตอร์ชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เนาะ แล้วก็ยิงกันแค่ลูกเดียวนะครับ คู่ต่อมาเนี่ยเป็นแอคคลิงตันนะครับ เจอโบตันวันเดอร์เลอร์นะ ก็ตามคาดครับ เป็นโบตัน ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์เนาะ แต้มต่อก็ win กันไปนะครับ โบตันต่อแค่ครึ่งลูกนะส่วนสกอร์สูงเนี่ยยิงกันไม่ถึงครับ อีกลูกเดียวแค่นั้นเองนะ โบตันชนะได้ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ที่สี่เอ่อเอลนาซิองนาวนะ เจออินดิเพนเดนเต้นะครับ เป็นเอลนาซิองนาวเนี่ยต่ออยู่ที่ปอปานะ แล้วก็สกอร์สูงไปอ่าสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ ราคาแปลกๆว่าละว่าทำไมต่อน้อยจังนะครับ ก็เป็นเอลนาซิองนาวเนี่ยเสมออินดิเพนเดนเต้ไป สอง ประตูต่อสองนะครับ ก็ปอปาก็เสียไปครึ่งนึงเนาะ แล้วก็สกอร์สูงนี้ก็ยังได้กินเต็มอยู่นะครับ คู่ต่อมาอินโทโนนะ เจอกับซาบอนาโดนะครับราคาออกมาที่เสมอเนาะ สกอร์สูงไปที่สองลูกนะครับ แอดก็ให้หยอดซาวไปแล้วก็สกอร์สูงเนาะ อันนี้ก็ได้กินนะครับ เพราะว่าซาวเบอร์นาโดเนี่ยชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนสกอร์รวมเนี่ยก็เจ้าไปนะครับ คู่สุดท้ายเนี่ยเป็นโอดิชา เอฟ ซี นะ เจอจามเชสบรูนะครับ ก็เป็นโอดิชาเนี่ยต่อไปที่ครึ่งลูกนะ สกอร์สูงไปถึง สาม ลูกนะครับ อันนี้แอดก็หยอดไปที่โอดิชานะ แล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ แต้มต่อนี่ก็แพ้ไปนะครับ เพราะโดนจามเชสบรูเนี่ยบุกมาอัดเลยถึงถิ่นนะ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนสกอร์รวมเนี่ย win ไปนะครับ เพราะว่าชนะแค่ สอง ลูกเนาะเรามาต่อกันที่ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ คู่แรกนะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสามนะ คู่ที่สองเนี่ยมิดทิลแลนด์นะครับ เปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ คู่นี้แข่งเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า คู่ต่อมาโมนาโกครับ เปิดบ้านเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ คู่นี้แข่งเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า คู่ต่อมาน็องต์นะเปิดบ้านเจอยูเวนตุสนะครับคู่นี้แข่งเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า อีกคู่หนึ่ง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นนะครับ เปิดบ้านเจอเซบีย่านะ คู่นี้ก็แข่งเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นแรนส์นะ เปิดบ้านเจอชักตาร์โดเน็ตนะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสามนะ คู่ต่อมานี่โรม่านะครับ เปิดบ้านเจอเรดบูลล์ซัลซ์บวร์กนะ คู่นี้แข่งเวลาตีสามนะครับ และคู่สุดท้ายยูเนี่ยนเบอร์ลินเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสามนะครับ มีฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับยูฟ่ายูโรปาลีกนะ รอบ สามสิบสอง ทีมนะครับ นัดที่สองนะ มาวิเคราะห์กันให้ฟังแบบเพียวๆเลย แปด คู่นะครับ เรามาเริ่มคู่แรกคู่เอกในคืนนี้กันก่อนแล้วกันเนาะ เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จากประเทศอังกฤษนะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงลาลิก้าสเปนนะครับ บาร์เซโลนานะ ซึ่งนัดแรกของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำได้ดีกว่าบุกไปเสมอในคัมนูมาได้ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ โดยมาคัสแรดฟอร์ดมีส่วนทั้ง สอง ประตูเลย ใครเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาเนี้ยก็ต้องหยุดแรดฟอร์ดให้ได้นะครับ เพราะฟอร์มฮอตเลยกันนะ ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากนะครับ ยังขาดผู้เล่นสำคัญอย่างคริสเตียนอีลิกเซนนะอ่าแอนโทนีมาเซียลนะครับดอนนี่วันเดอร์บีกแล้วก็แอนโทนีนะ line up ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นักเตะสำคัญลงได้ครบนะครับผู้รักษาประตูยังดาบิด เดเคอาร์นะกองกลางยังได้คาเซมิโร่มายืนคุมนะครับปีกทั้งสองข้างยังเป็นซานโชกับแรดฟอร์ดนะ ตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับ ยิงไป สิบหก ลูกจาก สิบเจ็ด นัดล่าสุดนะครับ โดยมีวูดเวคฮอนะยืนหน้าเป้าและมีบูโน่เฟอร์นันนะเป็น playmaker บัญชาเกมนะครับ เรามาทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ วันนี้ยังขาดอุสมาเดเบเล่นะ เปโดรแล้วก็กาบี้นะครับ ตัวหลักของทีมทั้ง สาม คนเลยนะครับ line up มาในระบบเก่งของตัวเองนะ สี่ สาม สามผู้เล่นที่น่าสนใจของบาร์ซ่ากลางยังคงใช้งานแฟรงกี้เดยองนะครับ โดยมีเคสซี่เป็นตัวปัดกวาดก่อนถึงแนวรับนะครับ ด้านหน้าไม่มีเปดี้กับกาบี้เนี่ยจะเป็นโอกาสของอันชูมานี่ฟาตินะครับ แล้วก็ลาฟินยากับเดวานดอฟสกี้นะที่เป็นทีเด็ดในแดนหน้านะครับ ผลงานของทั้ง สอง ทีม ห้า เกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งบาร์เซโลนาที่ทำผลงานได้ดีกว่านะ เก็บชัยไปได้ สาม เกมนะครับ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวนะ และนัดล่าสุดนี้ก็เสมอกันมา สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ส่วนผลงานห้านัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ ยังคงร้อนแรงนะ ชนะ สาม เสมอ สอง นะทำเงินไปได้ สอง เกมนะครับ มีเปิดบ้าน ถล่มเลสเตอร์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เสมอบาร์เซโลนาไปสองประตูต่อสองเนาะแล้วก็บุกไปชนะลีดสองประตูต่อศูนย์ครับเปิดบ้านเสมอลีดสองประตูต่อสองแล้วก็เปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งนะฟอร์มช่วงนี้ก็ยิงได้สิบเอ็ดเสียไปห้าลูกนะครับส่วนฟอร์มเวลาเล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะสี่เสมอหนึ่งนะทำงานทำเงินไปได้สี่เกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ค่อนข้างดีมากๆเรามาดูฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนากันบ้างนะครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะได้สี่เสมอไปเกมเดียวนะครับเสมอกับแมนยูไปนะแล้วก็ทำเงินไปได้สี่เกมเลยก็มีชนะกาดิสไปสองประตูต่อศูนย์นะเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสองครับบุกชนะบียาร์เรอัลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะเซบีย่าสามประตูต่อศูนย์แล้วก็บุกไปชนะริวเบติสหนึ่งประตูต่อสองนะครับยิงได้สิบเสียไปสามลูกนะและฟอร์มการเล่นเวลาเป็นทีมเยือนเนี่ยก็ดีมากๆเลยครับชนะห้านัดรวดนะแต่ทำเงินไปได้แค่สามเกมนะครับซึ่งราคาเปิดมาในวันนี้เนี่ยเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปที่ปอปานะสกอร์สูงเนี่ยขึ้นไปสองลูกครึ่งนะครับความน่าจะเป็นของเกมในวันนี้ทั้งสองทีมยังคงเปิดเกมแรกใส่กันเหมือนเกมแรกนั่นแหละนะผมคิดว่านะครับเกมน่าจะออกมาได้ทั้งสามหน้านะถ้าหยุดมาคาร์ดแรดฟอร์ดที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆในเวลานี้ได้เนี่ยก็จะทำให้เกมรุกแมนยูเนี่ยอันตรายน้อยลงแถมความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆยังมีให้เห็นตลอดเวลานะครับในแดนกลางถ้าฉกฉวยโอกาสนี้ไว้ได้เนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ทีมเยือนเนี่ยทำประตูได้แอดคิดว่าเก้าสิบนาทีเนี่ยอาจจะเสมอกันหรือเป็นทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะได้นะครับแต่ก็น่าจะสกอร์สูงนะน่าจะยิงกันยับคู่นี้คู่ต่อมาครับเป็นมิดทิลแลนด์นะจากเดนมาร์กเปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสนะครับโดยนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ที่โปรตุเกสโดยความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นติดโทษแบนหนึ่งคนนะครับได้แก่มาร์ติเนสนะส่วนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็มีแค่บรูมาโดคนเดียวนะครับ line up ของทาง มิดทิลแลนด์ยังคงมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับกัปตันทีมตำแหน่งเซนเตอร์ยังคงเป็นดาวสการ์ดนะกลางยังใช้งานคิโควิดกับโอซันนะครับกองหน้านี่น่าจะใช้ไฮเซนเบิร์กกับอิลอักเซนนะทางฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยมีแค่ดานิเอลบากันกานะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นอกนั้นไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นนะ line up ของทีมเยือนมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับกัปตันทีมเซนเตอร์ตัวหลักยังคงเป็นเซบาสเตียนโคอาเตสนะ แล้วก็มีซานโตสกับกอนคาเวสคุมแดนกลางนะครับหน้าใช้บริการเปาลินโยนะผลงานของทั้งสองทีมที่เจอกันก็เป็นครั้งเดียวในนัดที่แล้วนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะส่วนผลงานของทางเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดล่าสุดก็ชนะสามเสมอสองนะครับทำเงินได้อยู่สามเกมนะก็มี บุกไปชนะ วีบล็อกนะครับ สี่ประตูต่อศูนย์นะ เปิดบ้านเสมอ สปอร์ติ้งลิสบอนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอกับ เอล พี บล็อกไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะ แล้วก็บุกชนะวุซานฮุนไดไปนะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็อุ่นเครื่องนะชนะโอเดนเซ่ บี เค ไป สี่ ประตูต่อสองนะครับ ยิงได้ สิบเอ็ด เสียไป สี่ ลูกนะ ส่วนฟอร์มในบ้านชนะ สาม เสมอ สอง ทำเงินไปได้ สอง เกมนะครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนจากโปรตุเกสกันบ้างนะ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดก็ชนะ สาม นะครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำเงินได้แค่เกมเดียวนะครับ ก็มีบุกไปชนะ จี ดี ชาเวส สอง ประตูต่อสาม นะครับ แล้วก็เปิดบ้านเสมอ มิดทิลแลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นะ แล้วก็โดนปอร์โต้บุกมาเชือดไป หนึ่ง ประตูต่อสอง นะครับ บุกไปชนะลีโออาฟ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นะ แล้วก็เปิดบ้านชนะ สปอร์ติ้งบาก้าไป ห้า ประตูต่อศูนย์ ครับ ผลงานโดยรวมแล้วก็ยิงได้ สิบเอ็ด เสียไป ห้า ลูกนะ ฟอร์มเวลาเล่นนอกบ้านก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำเงินได้แค่ หนึ่ง เกมนะครับ ราคาวันนี้ยังเป็นฝั่งทีมเยือน สปอร์ติ้งลิสบอนนะ ต่อไปที่ครึ่งลูกนะครับ สกอร์สูงไปที่ สอง ลูกครึ่งนะ ความน่าจะเป็นก็วันนี้อืมเกมแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง เนาะ เป็นทางฝั่ง สปอร์ติ้งเนี่ยที่เปิดเกมบุกได้มากกว่านะครับ แต่จบสกอร์ไม่ลงนะครับ ก็เลยเสมอกันไปนะ วันนี้ดูจากรูปเกมแล้วน่าจะเป็นทางฝั่ง สปอร์ติ้งลิสบอน น่าจะบุกกดดันทางฝั่งเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ได้มากกว่านะครับ ส่วนจะมีทีเด็ดที่ขาดในการจบสกอร์หรือเปล่านั้นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปวัดกันในเกมเนาะ ซึ่งทางแอดมองไปทางทีมเยือน สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ที่ยังมีโอกาสเข้ารอบมากกว่า และวันนี้แอบหยอดไปที่ สปอร์ติ้งลิสบอนนะ ส่วนสกอร์เนี่ยไม่น่ายิงกันถึง สาม ลูกครับ คู่ต่อมา เอ เอส โมนาโกจากฝรั่งเศสเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันนะครับ โดยนัดแรกเป็นฝั่งเจ้าบ้านเก็บชัยมาจากเยอรมันได้ก่อน สามประตูต่อสอง นะ ซึ่งความพร้อมของผู้เล่นในวันนี้เนี่ยฝั่งเจ้าบ้านโมนาโกเนี่ยยังมีปัญหาอาการผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ ห้า คนครับ มีรูเบน อากิล่านะ มีวานเดอร์สันนะ เควิน โบแลนนะครับ กิลเลโม มาริเพนนะ แล้วก็เกลสันมาตินนะครับ line up ของทางฝั่งเจ้าบ้านอ่ะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะ ผู้เล่นที่น่าสนใจวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยอาจใช้บริการผู้เล่นชาวญี่ปุ่นอย่างทาคุมิมินามิโนะนะครับ แดนกลางก็ยังเป็นโฟฟาน่ากับคามาร่านะ และดิแอตตานะครับที่มีความโดดเด่นในนัดที่แล้วนะ เรามาดูฝั่งทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับ ลูกทีมของชาบี้อลอนโซเนี่ยยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ ได้แก่มุสซาดิอาบี้นะครับ ชาเลส เอลังกูสนะ และแอนเดรียลูเนฟนะครับ ส่วน line up เนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ ขาดตัวหลักดิอาบี้จึงเป็นโอกาสของเวิร์ชนะครับ ที่จะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้นะ แถมนัดที่แล้วยังทำประตูได้ด้วยนะครับ กองหน้ายังเป็นซาดาอัชมูนนะครับ ส่วนสถิติ ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นฝั่งเจ้าบ้านโมนาโกชนะไปได้ สาม ครั้งนะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยชนะไปได้ครั้งเดียวนะ นัดที่แล้วก็โดนโมนาโกบุกมาชนะ สาม ประตูต่อสองนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเนี่ยก็ชนะ ห้า นัดรวดเลยนะครับทำเงินไปได้ สี่ เกมเลยนะ ก็มีบุกชนะเบรสนะครับ สอง ประตูต่อหนึ่งนะ บุกชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สอง ประตูต่อสามนะครับ เปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะ บุกไปชนะเกลมองฟุตไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะโอแซไป สาม ประตูต่อสองนะครับ ก็ผลงานนี่ก็ยิงได้ สิบสาม นะครับ เสียไป หก ประตูนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ทำเงินไปได้ สอง เกมนะเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดกันบ้างนะครับ ซึ่งชนะได้แค่เกมเดียวนะ แล้วแพ้ไปถึง สี่ เกมจาก ห้า นัดล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดนี้ก็แพ้ไมนซ์ไปนะคาบ้านเลย สองสาม นะครับ แล้วก็แพ้โมนาโกไปเหมือนกันนะคาบ้านไป สอง ประตูต่อสาม นะครับ แล้วก็บุกชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อสาม นะ แล้วก็บุกไปแพ้อัลส์บวก หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เปิดบ้านแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ นะครับ ยิงได้ เจ็ด ลูกนะ เสียไปถึง สิบ ประตูเลยทีเดียวนะส่วนผลงานเวลาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะค่อนข้างดีเลยนะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง นะทำเงินได้ สาม เกมนะครับ ราคาวันนี้แน่นอนแหละเปิดมาที่เจ้าบ้านโมนาโกต่อปอปานะ สกอร์สูงไปที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูกนะครับ ดูแล้วเกมวันนี้ก็น่าจะเป็นฝั่ง ทีมเยือนนะที่คอยบุกกดดันเพื่อหวังจะเอาชนะนะครับ ดูว่าฝั่งเจ้าบ้านโมนาโกเนี่ยก็มีจังหวะสวนกลับที่เป็นทีเด็ดของทีมอยู่นะและฟอร์มการเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แอดก็ยังมองว่าโมนาโกน่าจะเก็บชัยได้ไม่ยากนะ ส่วนสกอร์เกมนี้น่าจะเปิดแลกกันสนุกนะครับ ก็ขอหยอดไปที่สกอร์สูงแล้วกัน คู่ต่อมานะครับ น็องต์จากฝรั่งเศสนะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสจากอิตาลีนะครับ อันนี้นัดแรกเป็นฝั่งน็องต์ที่กุมความได้เปรียบนะ บุกไปเสมอยูเวนตุสที่อิตาลีมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่น่าสนุกอีกเกมนึงเลย เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะ เริ่มจากเจ้าบ้านยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกันหลายรายนะครับ เควินเมรินนะครับ นิโคลัส พาโลอิส มีคาเทเลโตนะ แล้วก็มีกานาโกนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะ มีมุซ่าซิโซโก้นะ คอยคุมแดนกลางนะครับ กองหน้ายังเป็นบลัสกับโมฮัมเหม็ดนะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสเนี่ยยังคงมีพอป็อกบานะครับ มีเอ่อเฟเดริโกเคียซ่านะ ไคโอจอส ฟาบิโอมิเรตตินะครับ แล้วก็อาคาดิอุส มิลิกนะครับ ที่ยังคงรักษาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ โดย line up วันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูยังเป็นเชสนี่นะ กลางก็ยังคงใช้ลาอูลาบิโอนะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นดีมาเรียกับวาลโฮวิกนะครับ ส่วนสถิติทั้งสองทีมเจอกันครั้งเดียวนะครับ นัดที่แล้วเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเนาะ โดยฟอร์มของทางเจ้าบ้าน ห้า นัดล่าสุดเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับทำเงินไปได้ สี่ เกมนะมีบุกไปแพ้ลองนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะเสมอยูเวนตุส หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะลอริอองไป หนึ่งศูนย์ นะบุกไปเสมออองเช่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็บุกไปชนะอชักซิโอไปสองประตูต่อศูนย์นะครับยิงได้หกเสียไปห้าลูกนะส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยเวลาเล่นในบ้านนะครับก็ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะทำเงินไปได้สามเกมนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสเนี่ยฟอร์มห้านัดล่าสุดก็ชนะสี่นะเสมอหนึ่งนะครับทำเงินไปได้สี่เกมนะบุกไปชนะสเปเซียสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เสมอน็องต์ หนึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็เปิดบ้านชนะฟิออเรนติน่า หนึ่งศูนย์ นะครับบุกไปชนะซาแลนิตาน่า สามศูนย์ นะแล้วก็เปิดบ้านชนะลาซิโอไป หนึ่งศูนย์ นะครับยิงได้แปดลูกนะเสียแค่ประตูเดียวนะเสียให้กับน็องต์เองนะครับส่วนฟอร์มเวลาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับทำเงินไปได้สี่เกมก็ถือว่ามีผลงานดีมากๆเลยนะครับซึ่งเกมที่แพ้นั้นก็ก็บุกไปแพ้จ่าฝูงนาโปลีเนาะห้าประตูต่อหนึ่งนะครับนอกนั้นก็ไม่ไม่เสียประตูเลยนะซึ่งราคาเปิดมาในวันนี้เนี่ยเป็นฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสนะครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเกมในวันนี้คาดการว่าจะเป็นฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสเนี่ยบุกใส่เจ้าบ้านน็องต์เหมือนนัดแรกเลยนะครับดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยแม้ว่าจะเสมอกันมาเนาะที่บ้านยูเวนตุสนัดแรกนัดนี้ยูเวนตุสน่าจะทำการบ้านมาเป็นอย่างดีครับแอดแอดมองว่ายูเวนตุสน่าจะเบียดชนะได้นะส่วนสกอร์เนี่ยคิดว่ายิงกันไม่สูงครับคู่ต่อมาเป็นทาง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นจากฮอลแลนด์นะเปิดบ้านรับการมาเยือนเซบีย่าจากสเปนนะครับโดยนัดแรกเนี่ยเป็นฝั่งเซบีย่าที่ชนะมาก่อนด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เลยนะครับโดยเกมแรกทั้งสองทีมก็เล่นได้สูสีนะแต่เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่เฉียบคมกว่านะครับตุนสกอร์นัดแรกมาได้สามลูกเลยวันนี้ต้องกลับมาเล่นที่ฮอลแลนด์นะครับและความพร้อมของผู้เล่นทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่ตำแหน่งนะมีทองเกนอาซานะมีชาวิโอนะครับแล้วก็มีอิบราฮิมซันการเร่นะมีอันวาเอลกาซี่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะกองกลางน่าจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเนื่องจากปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเนาะด้านหน้ายังคงเป็นลุคส์เดยองกับไซบารีนะครับทางด้านทีมเยือนเซบีย่าอาจจะต้องปวดหัวกับการจัดผู้เล่นหน่อยนะเพราะว่ามีปัญหาผู้เล่นติดโทษแบนสองคนนะมีเอริกลาเมล่านะครับกับเนมันยากูเดลนะส่วนมาเคาคาริมเลกินะเซซุสโคโรนาอเลจันโดรโกเมสครับยังมีปัญหาบาดเจ็บกันอยู่นะครับ line up ของทางเซบีย่าเนี่ยมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะกองกลางนี่ก็ยังเป็นลาคิติชนะครับแล้วก็มีโอลิเวอร์ตอเรสนะกองหน้าเอนเนซี่นะครับโดยสถิติของทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันครั้งเดียวในนัดที่แล้วนะก็เป็นฝั่งเซบีย่าที่ชนะได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะทำเงินไปได้สามเกมนะครับก็มีบุกไปเสมออูเทรคสองประตูต่อสองนะแล้วก็แพ้เซบีย่าไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเปิดบ้านชนะ โกนิงเก้นไป หก ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะเอมเมนไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะ แล้วก็บุกไปเสมอเฟเยนูร์ดรัตเทอร์ดัม สอง ประตูต่อสองนะครับ ยิงได้ สิบสาม ลูกเสียไป แปด ประตูนะครับ ส่วน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยชนะ สี่ เสมอหนึ่งอ่าทำเงินไปได้ สาม เกมนะมาดูฟอร์มฝั่งทีมเยือนเซบีย่ากันบ้างนะครับ ห้า นัดล่าสุดเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับทำเงินไปได้อยู่ สาม เกมนะ ก็มีบุกไปเสมอลาโยบาเยกาโนไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ เปิดบ้านชนะ พี เอส วี ไป สามศูนย์ เนาะ เปิดบ้านชนะมาโยกาไป สองศูนย์ นะครับ แล้วก็บุกไปโดนบาร์เซโลน่ายำมา สามศูนย์ นะ แล้วก็เปิดบ้านชนะเอลเช่ไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ยิงได้ เก้า ลูกเสีย สี่ ประตูนะ ผลงานเวลาเล่นนอกบ้านก็ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับ ซึ่งราคาวันนี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านไฮออฟเฟนเนาะต่อที่ครึ่งลูกนะครับ สกอร์สูงเนี่ยไป สอง ลูกครึ่งเลยนะครับ รูปเกมวันนี้ก็น่าจะออกมาเป็นฝั่งเจ้าบ้าน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นบุกใส่อย่างหนักนั่นแหละครับ เพราะสกอร์ที่ตามหลังถึง สาม ลูกเนาะแต่ก็อาจจะโดนทีเด็ดของทีมเยือนเซบีย่าสวนกลับมาบ้างนะ แต่แอดยังมั่นใจฟอร์มเจ้าบ้านนะครับ น่าจะเบียดชนะได้เลยวันนี้นะครับ ก็เลยหยอดไปที่เจ้าบ้านแล้วก็สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อมาเรนจากฝรั่งเศสนะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของชักตาโดเนตจากออสเตรียนะครับ โดยเกมแรกเป็นฝั่งชักตาโดเนตชนะมาก่อนได้นะ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านจะไม่มีเบนจามินบูริเชล ที่ติดโทษแบนนะครับ ส่วนซิก้ามาตินเทเรียกับโลลองแอสไซนอนนะครับ และฮามารีตาโอเล่นะยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะ ผู้เล่นที่น่าสนใจยังคงเป็นปีกทั้งสองข้างนะครับ โกดูนะที่ฟอร์มดีมากๆเลยที่นัดที่แล้วนะครับ แล้วก็เอลกัมบี้นะที่ยิงประตูได้นะครับ ส่วนกองหน้าน่าจะใช้บริการของมูอิงกากับกุยลี่นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ ก็น่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ กัปตันทีมยังคงเป็นสเตปาเนนโกนะ กลางก็ใช้ซูดาคอฟนะครับ กับบอนดาเรนโกนะ หน้าเป็นตาโอเล่นะครับสถิติของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นฝั่งชักเตอร์โดเนตที่ชนะได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับ ก็นัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะไปสองต่อหนึ่งเนาะ โดยสถิติห้านัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเนี่ยชนะสอง แพ้ไปสามครั้งนะครับ ก็ทำเงินได้แค่สองเกมเนาะ มีเปิดบ้านชนะเกลมงฟุตไปสองต่อศูนย์นะครับ แล้วก็แพ้ชักตาโดเนตไป สองหนึ่ง นะ บุกไปแพ้ตูลูสสามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดบ้านแพ้ลิวไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ เปิดบ้านชนะสตาร์บุกไปสามประตูต่อศูนย์นะ ยิงไปแปดลูกนะครับ เสียไปแปดประตูนะ ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยชนะสี่นะครับ แพ้หนึ่งนะ ก็ทำเงินไปได้ถึงสี่เกมนะครับ ปีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเรนส์เนี่ยเป็นเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้นะ ซึ่งปีนี้เล่นในบ้านไป สิบสาม เกมนะ ชนะ สิบเอ็ด นะครับ แพ้แค่สองครั้งนะ ยิงได้ สามสิบ เสีย สิบ ประตูนะครับ อัตราการชนะนี่สูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ถ้าในลีกเอิงนะครับ เอานับเฉพาะเล่นในบ้านนะ ก็เป็นจ่าฝูงเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งที่มีชักเตอร์โดเนตห้าเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ย เป็นเกมอุ่นเครื่องไปถึง สี่ เกมนะครับ ก็ ทำได้แค่ชนะ สอง เสมอ สาม นะครับทำเงินไปได้แค่ หนึ่ง เกมนะ มีนัดที่เป็นทางการก็ล่าสุดนี่ก็คือชนะเลนส์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นอุ่นเครื่องหมดเลยนะ มีชนะ เอฟ เค ซาราเยโวไป สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็บุกไปเสมอมาริบอร์นะสี่ประตูต่อสี่นะครับ บุกไปเสมอรัชการ์ดนะสองประตูต่อสองนะครับ แล้วก็บุกไปเสมอโคเปอร์นะสองประตูต่อสองนะ ยิงไป สิบสี่ ลูกนะ เสียไป เก้า ลูกนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นเวลาเป็นทีมเยือนนั้น ไม่ชนะใครเลยจาก ห้า เกมล่าสุดนะครับ แพ้ไปถึง สอง เกมนะทำเงินไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านนะต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ สกอร์สูงไปที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูกนะ ดูจากรูปเกมวันนี้แล้วเนี่ยทางฝั่งเลนส์น่าจะเปิดเกมบุกแบบพับสนามใส่ทีมเยือนนะครับ ด้วยสกอร์ที่ตามหลังนะ และฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งนะครับ คิดว่าเรนส์จะชนะไปได้ไม่ยากนะครับแถมน่าจะยิงกันเกิน สาม ลูกนะครับ เกมนี้ คู่ต่อมาเป็นทาง อาร์ เอส โรม่าจากอิตาลีนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรดบูลล์ซัลซ์บวร์กจากออสเตรียนะ ซึ่งในนัดแรกเป็นทางฝั่งซาลบวกชนะมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับกุมความได้เปรียบมาจากนัดแรกเลยนะ ซึ่งความพร้อมของผู้เล่นของทางเจ้าบ้านนะครับ วันนี้ก็จะไม่มีทามี่บราฮัมนะ เปาโลดิบาล่านะครับ แล้วก็อิบราฮิมาดราโบเอนะครับ ส่วน line up ของทีมน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ก็เกมรับยังมีคริสมอลลิงเนาะกลางก็ยังมียังใช้บริการของมาติดแล้วก็คริสเตียนเต้นะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตของแทมมี่อีกทีนึงนะครับ ทั้งฝั่งทีมเยือนเนี่ยเรดบูลล์ซัลซ์บวร์กยังคงไม่มีแซมสันไทจานี่นะครับจัสตินโอโมเรกี้นะแล้วก็ดาวด้ากินโดนะครับและไบรอันโอคอฟนะส่วนพาวโลวิกนะครับติดโทษแบนในเกมนี้นะทางฝั่งทีมเยือนมาในระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับกัปตันทีมยังเป็นอัลเมอร์นะกองกลางตัวเก่งยังใช้คาพาวโดกับชีวาสครับกองหน้านี่เป็นเฟอร์นันโดกับโอกาฟอร์นะครับซึ่งสถิติพบกันแค่ครั้งเดียวนะครับนัดที่แล้วก็เป็นโรม่าแพ้ไปเนาะศูนย์ต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านโรม่าเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง นะครับทำเงินได้ หนึ่ง เกมนะ ก็นัดล่าสุดนี้ก็เปิดบ้านชนะเวโรนาไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้เรดบูลล์ซัลซ์บวร์กเนาะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็บุกไปเสมอเลเช่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะ เปิดบ้านชนะเอมโปลีไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็แพ้ในบ้านให้กับเคโมเนเซ่ไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับ ยิงได้ ห้า เสียไป สี่ ลูกนะครับ แต่ฟอร์มในบ้านนี้ก็ยังแข็งแกร่งนะครับ ชนะได้ สี่ จาก ห้า นัดล่าสุดทำเงินไปได้ สาม เกมเสียประตูไปแค่เกมเดียวนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ ห้า นัดล่าสุดของทางเรดบูลล์ซัลซ์บวร์กนะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ทำเงินไปได้ถึง สาม เกมนะ บุกไปชนะ ดับเบิลยู เอส จี วันเทนส์นะครับ หนึ่ง ประตูต่อสามนะ แล้วก็เปิดบ้านชนะเอสโรมาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะออสเตรเลียลาสเตนัวไปนะครับ สี่ ประตูต่อศูนย์เนาะ อุ่นเครื่องนะครับ แพ้ให้กับกราเซอร์ เอ เค ไป สาม ประตูต่อสี่นะ แล้วก็ในฟุตบอลถ้วยก็เสมอสตรวมการ์ดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ยิงได้อยู่ สิบสาม ประตูเสีย ห้า ลูกนะครับ ผลงานเวลาไปเป็นทีมเยือนเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะ ทำเงินไปได้ สอง เกมนะ ซึ่งราคาวันนี้เปิดมาทางเจ้าบ้านโรม่าต่อ ครึ่งควบลูกสกอร์สูงไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่งลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยมีผลงานที่ดีในบ้านและเกมรับที่แข็งแกร่งนะน่าจะเก็บชัยชนะนัดนี้ไปได้นะครับแต่ก็ไม่น่ายิงยิงเยอะนะไม่น่ายิงเกินสามลูกนะครับก็หยอดต่ำไปด้วยนะครับคู่สุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับยูเนียนเบอร์ลินจากเยอรมนีเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์นะครับนัดแรกคู่นี้เสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ทางฝั่งเจ้าบ้านเหมือนจะได้เปรียบที่ได้กลับมาเล่นในบ้านวันนี้นะครับแต่ปีนี้ไม่มีกฎประตูทีมเยือนแล้วนะซึ่งความพร้อมของเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยคงยังไม่สามารถใช้งานจาคอบบัสนะครับเดียโกเลเต้นะเอนดรัสเชฟเฟอร์นะครับได้ในเกมนี้นะ line up ของทางเจ้าบ้านมาในระบบสามห้าสองนะครับเป็น ทอสบี้กับเคดีล่านะที่คุมแดนกลางนะส่วนกองหน้ายังเป็นเบเกอร์กับเบเรนอยู่นะครับหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเกมบุกนะเพราะว่ายิงประตูไม่ได้มาสองนัดติดแล้วนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยยังขาดยูริบราสนะครับจอสซานเชสนะแล้วก็อาเมดเคนแคปแลนนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะทาง line up ของทีมเยือนเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกองกลางยังคงมีอาวาเรสนะมีกูดัสนะครับมีเบิร์กควายนะส่วนหน้าเนี่ยก็ยังเป็น ดูซันทาดิชอยู่นะครับโดยสถิติของทั้งสองทีมที่เจอกันสองครั้งนะเสมอไปทั้งสองครั้งเลยนะครับเรามาดูผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งฝั่งยูเนียนเบอร์ลินกันก่อนเลยนะครับชนะได้สามครั้งนะเสมอไปสองครั้งนะครับทำเงินได้สี่เกมนะครับล่าสุดนี้ก็เปิดบ้านเสมอชาลเก้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็บุกไปเสมออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็บุกไปชนะไลฟ์ซิกได้หนึ่งประตูต่อสองนะเปิดบ้านชนะไมล์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะวอล์ฟบวกไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับยิงได้หกเสียไปสามลูกนะส่วนสองเกมล่าสุดยิงไม่ได้เลยนะส่วนฟอร์มในบ้านห้านัดล่าสุดก็พลาดเสมอชาลเก้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะนอกนั้นก็ชนะมาสี่เกมรวดเลยนะครับทำเงินได้สามครั้งนะปีนี้ผลงานในบ้านดีมากๆเลยนะไม่แพ้ใครเลยนะครับมีอัตราการชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฟอร์มการเล่นของทางฝั่งทีมเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยห้านัดล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับทำเงินไปได้สามเกมนะชนะสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอยูเนียนเบอร์ลินไป ศูนย์ศูนย์ นะเปิดบ้านชนะ อาร์ เค ซี วาไว้ไปสามต่อหนึ่งนะครับแล้วก็บุกไปชนะทเวนเต้ หนึ่งศูนย์ บุกไปชนะคัมบูห้าประตูต่อศูนย์นะครับยิงได้สิบสามนะเสียไปหนึ่งประตูนะครับส่วนผลงานเวลาเป็นทีมเยือนทำเงินไปได้ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับทำเงินไปได้สามเกมนะฮะราคาวันนี้เปิดมาที่เสมอนะครับแต่ราคาไหลเป็นยูเนียนต่อปอปาไปนะฮะสกอร์สูงก็สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่สูสีมากๆเลยนะเป็นเกมที่น่าจะสนุกนะครับนัดแรกเป็นฝั่งยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยเกือบเก็บชัยชนะไปก่อนได้นะแต่โดนเรียกคืนจาก วี เอ อาร์ นะครับซึ่งเกมนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่เปิดเกมบุกใส่ซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่บอกเลยว่าถ้าบุกเพลินเนี่ยโดนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สวนไส้แตกแน่เลยนะครับ สร้างบาดแผลได้แน่นอนนะ แต่ก็ทางแอดก็ยังมองว่าวันนี้น่าจะเป็นเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับ ชนะได้นะ แต่สกอร์เนี่ยไม่น่าจะยิงกันเยอะนะครับ จบไปแล้วนะ แปด คู่วันนี้นะ เดี๋ยวแอดมาสรุปให้ฟังก่อนเลยนะครับ คู่แรกนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อปอปานะครับ สกอร์สูงไป สองจุดห้า นะ อันนี้หยอดไปที่แมนยูแล้วก็สกอร์สูงนะครับ คู่สองมิดทิลแลนด์นะ เจอสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับลิสบอนต่อครึ่งลูกนะ สกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งนะ ก็อันนี้ให้หยอดไปที่ลิสบอนแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อมาโมนาโกต่อปอปานะ สกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูกนะครับ อันนี้หยอดที่โมนาโกแล้วก็สกอร์สูงนะ คู่ที่สี่ยูเว่ต่อครึ่งลูกนะครับ สกอร์สูงไป สองจุดสองห้า นะ ก็หยอดไปที่ยูเว่แล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อมา พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นนะ ต่อครึ่งลูกนะ สกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งนะครับ อันนี้หยอดไปที่ไอโอเฟนแล้วก็สกอร์สูงนะ อีกคู่หนึ่งเรนส์นะครับ ต่อครึ่งควบลูกนะ สกอร์สูงไป สองจุดเจ็ดห้า นะครับ อันนี้หยอดไปที่เรนส์แล้วก็สกอร์สูงนะ คู่ต่อมาโรม่านะครับ ต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะ อันนี้หยอดไปที่โรม่านะ สกอร์สูงไป สองจุดสองห้า นี่ยังหยอดต่ำอยู่นะครับ คู่สุดท้ายยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยมาที่ปอปานะครับ สกอร์สูงไป สองจุดสองห้า นะ อันนี้หยอดไปที่ยูเนียนเบอร์ลินแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ จบไปแล้ววันนี้ แปด คู่นะ เต็มคาราเบลกันไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานมุมบอลเต็งกันด้วยนะครับนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe แล้วกันนะ แล้วก็ใครอยากได้คู่เด็ดคู่ วี ไอ พี นะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามใน ไลน์ แอดนะ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับ อย่าลืมแอดนะ ข้างในมี วี ไอ พี แล้วก็สเต็ปแจกให้นะครับ แล้วก็มีอะไรเด็ดๆ ข้างในเนี่ยให้ดูกันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ แปด คู่เช่นเคยครับ